สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องดาอีกเช่นเคยนะคะ ช่อง YouTube ของดาค่ะ ฟอร์ด By ดานะคะ วันนี้ค่ะน้องดาอยู่กับตัวด้านหลังนี้เลยค่ะ ตัว Ranger xlt Gear Auto นะคะ ตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะ แต่น้องดาเนี่ยมีโปรมาหลาย ๆ โปรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโปรส่วนลดนะคะ หรือโปรในส่วนของดอกเบี้ย 0%ก็มีเหมือนกันค่ะ วันนี้น้องดาจะพารับชมการตกแต่งรถหล่อๆแบบคันนี้ด้านหลังนี้เลยนะคะ แต่ก่อนจะรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้กับลูกค้าดูทุกๆคันนะคะ เริ่มต้นกันที่แรกเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นตัวรุ่น xlt นะคะ ตัว 4 ประตูค่ะ ลูกค้านะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดกันชนหน้าให้เป็นตัวชุด F Spider ค่ะ ชุด F Spider นะคะ เราสังเกตยังไงนะคะ จะเป็นชุด F Spider ขนาดหน้าของตัวกระจังจะเป็นหน้ากว้างแล้วก็หน้าใหญ่นะคะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์ FORD นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถและขอบเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ ตัวนี้นะคะ2หน้ากระจัง 3 จุดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านล่างค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเลือกกันแข็งตัวกระแทกนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกค้าเลือกทำสีเป็นสีแดงเพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นตัวสีน้ำเงินค่ะ แล้วด้านล่างต่อมาเลยค่ะ ในส่วนของตัวนี้ xlt เรานะคะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ยกไฟตัดหมอกจากเดิมๆของตัวรถเข้ามากับในอยู่ในชุด F Spider ด้วยค่ะ ถัดไปด้านบนเลยค่ะ ด้านบนที่นี้ดูหล่อและสวยโดดเด่นมากๆเลย เป็นในส่วนของตัวชุดมาไฟมาแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 คีบค่ะ แล้วก็ตัวไฟ Devil Eye ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นสี Blue Eye ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้าให้เข้ากับตัวรถนะคะตัวนี้จะวิ่งครบสเต็ปเลยนะคะ ด้านบนค่ะ ดูหล่อๆ แล้วก็สวยมากๆเลยมาพร้อมกับตัวนี้เลยสกู๊ปทรงฟิกขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าเลือกทำสีเดียวกับตัวรถสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน มาพร้อมกับตัวมามัสแตงค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกทำสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ เพื่อเข้ากับตัวรถค่ะ มารับชมด้านข้างต่อเลยนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วที่มีในเป็นคิ้วล้อของตัวชุด F Spider ลูกค้าก็จะเลือกเป็นแบบไม่มีหมุดค่ะ ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับแม็กลายยอดนิยมยอดฮิตเลยนะคะ เป็นลายแม็กของดอกไม้นะคะ ยางมอนเตอร์ AT3 ค่ะ สเปคเดิมเลย 265/70 R16 ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลายดอกยางแม็กที่สวยมากๆ เราก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถมาพร้อมกับลายกราฟิกนะคะ เป็นลูกค้าเลือกเป็นคำว่า Ranger แล้วก็ตัดด้วยคำว่า Wildtrak สีแดงนะคะ คันนี้ค่ะจนถึงด้านท้ายรถเลยสำหรับตัวนี้นะคะรองเบ้าตัวนี้เราก็ติดเพิ่มให้ด้วยนะคะรองเบ้ากันรอยค่ะแล้วตัว XLT สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ตัวจับเขาจะเป็นตัวสีดำเงานะคะ ในส่วนของด้านบนถัดมามาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ติดให้ทั้ง2ช่องเลย แล้วด้านบนค่ะราวหลังคาทรงสปอร์ตก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันนะคะ ด้านท้ายคันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนในส่วนของตัว roll bar เหล็กเป็นของ Outlander ค่ะ เป็นตัวยอดฮิตยอดนิยมที่น้องดาติดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วที่สำคัญยังใช้งานได้จริงด้วยค่ะแล้วด้านหลังที่สวยมากๆเลยสำหรับรถคันนี้มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกทำโคมนะคะ ตัวนี้เป็นโคมลมดำค่ะ พร้อมกับไฟตัว J นะคะ ตัวนี้ก็ทำเพิ่มเติมให้กับตัวรถที่ลูกค้า request มาค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไฟตัวนี้นะคะ เป็นไฟตัว J ที่สวยงามสวยงามมากเลยค่ะ ด้านท้ายต่อมาลูกค้าเลือกเปลี่ยนในส่วนของตัวรองเบ้ากันรอยพร้อมป้ายดาบติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะด้านล่างรถคันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนจอเป็นจอ Android ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ด้านล่างนี้ค่ะน้องดาก็ติดตั้งเพิ่มให้นะคะแล้ว XLT เรามีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาพร้อมแล้วกับกันชนนะคะ ทั้งหมด 4 จุดค่ะ ตัวนี้ค่ะ คันนี้เนี่ยครบเครื่องครบครันมากๆเลยนะคะ แล้วห้องผู้โดยสารของตัว XLT เราเนี่ยก็กว้างมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นั่งสบายนะคะ แล้วก็ใช้งานสามารถท่องเที่ยวได้ด้วย แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้ด้วยค่ะ อันนี้ในส่วนของตัวด้านหน้าของผู้ขับขี่ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะคะน้องดาก็เปลี่ยนหน้าจอ Android เพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะ ตัวหน้าจอ Android สามารถดู YouTube นะคะ ฟังเพลงทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว XLT เราเนี่ยมีในส่วนของตัว Push Control ของตัวรถมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะครบถ้วนเลยค่ะและที่สำคัญอย่างที่น้องดาแจ้งไปตัว XLT ของเราเนี่ยมีระบบในส่วนของตัวระบบรอมนะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถเนี่ยมาให้แล้วด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจการตกแต่งแบบสไตล์แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแคปนำคลิปและวิดีโอนะคะ ส่งลิงก์กลับมาให้น้องดาในช่องไลน์ได้เลยนะคะ น้องดาจะทิ้งการติดต่อนะคะ ไว้ด้านล่างที่เป็นลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของน้องดาค่ะ 0840849644 นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องดาขอนำรถคันนี้ไปล้างส่งขัดเคลือบและพร้อมเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอย่าลืมค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อแล้วก็ทำเรื่องการซื้อขายกับรถน้องดาได้เลย โดยโอนจองเข้าบริษัทปลอดภัย 100% ค่ะแล้วน้องดาก็นำรถหล่อๆคันนี้ส่งถึงมือลูกค้าที่หน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bass in your face.